สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้า รักการเกษตรอย่างเป็นชีวิตจิตใจ และที่สำคัญรักความยั่งยืนในการเกษตร รักความยั่งยืนในสุขภาพวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับสมภาคชูโชติเดินทางมาดูผลของการทำงานเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและหญิงเกษตรวันนี้อยู่ที่นี่ครับโอ้โห บ้านแห่งนี้นี่บ้านอะไรครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
บ้านสันติพัฒนาค่ะ
บ้านสันติพัฒนา
ค่ะ
อำเภออะไรตำบลอะไรครับ
อำเภอโป่งน้ำร้อนค่ะตำบลโป่งน้ำร้อนค่ะ
โอ้จังหวัดจันทบุรี
ค่ะ
วันนี้พี่มีชื่ออยู่แล้วว่า
สิริพรสุขพุ่มค่ะ
สิริพรสุขพุ่มมีชื่อเล่นไหมครับ
มีค่ะ ชื่อลูกจันทร์ค่ะ
อ่า พี่ลูกจันทร์ที่นี่ครับเริ่มใช้ เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานมาเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
เข้าปีที่สองแล้วค่ะอาจารย์
เข้าปีที่สองนะ
ค่ะ หมด
ปีที่สอง
หมดฤดูนี้ก็จะเป็นปีที่สาม
ปีที่เริ่มใช้นะปีปีไหนพศอะไรครับ
เริ่มใช้น่าจะเป็นตุลาหกสองค่ะ
ตุลาหกสอง
ค่ะ
ที่ทั้งหมดของเราเนี่ยที่มีทุเรียนเนี่ยทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองค่ะ
กี่ไร่ครับ
อ่า แปลงนี้แปดไร่ครึ่งค่ะ
แปดไร่ครึ่ง
ค่ะ
กี่ต้นประมาณครับ
ประมาณสองร้อยสิบกว่าต้นค่ะ
สองร้อยกว่าต้นนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนหน้าที่จะเจอเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานเนี่ยเราเก็บผลผลิตได้เท่าไหร่ครับ
ปีที่ก่อนใช้จะได้แค่สิบเจ็ดตันค่ะอาจารย์
ตอนนั้นปัญหาเกี่ยวกับทุเรียนเรามีอะไรบ้างครับ
ก็มีโรคเน่าโคนเน่า เน่าคอดิน พอออกดอกมาแล้วมันก็ไม่ติด ก็คือในต้นถ้ามันมีไล่ๆรุ่นมันก็จะทิ้ง ทิ้งรุ่นน้องก็เอารุ่นพี่รุ่นเดียว อย่างประมาณต้นใหญ่ๆเราอยากจะได้สักสองร้อยลูกเนี้ย มันก็ไม่ได้ ถ้ามีพี่สักหกสิบเจ็ดสิบลูกน้องที่เหลือจะทิ้งหมดเลย
โอ้
จะไม่มีเลยค่ะ
นั่นคือปัญหามา
ค่ะใช่มีก็คืออันนั้นคือปัญหาหลัก ก่อนก็ใช้ยาลาอะไรพวกนี้ค่ะมาพ่นมันก็ไม่ค่อยอยู่ ต้นไหนมีลูกเยอะๆมาก มันก็จะโทรมลงโทรมลง
อ๋อ
ค่ะมันก็จะ ตาย
ตายไปนะครับ
แต่พอมาใช้คู่หูแล้ว
ครับ
มันดีขึ้น
อือฮึ
มัน ไม่มีปัญหาเลยค่ะอาจารย์
เอาเหรอครับ
มันไม่มีปัญหาอะไรเลย
นั่นแหละที่ผมจะถาม
<laughs>
พอตุลาปีหกสอง
ค่ะ
เริ่มรู้จักเวอร์แพนเวอร์แพนคาโตซาน
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะไอ้สองร้อยต้นเราใช้วิธีกระบวนการอย่างไรครับในการ พ่นหรือว่าดูแล
ก็คือใช้คู่หู
ผล ครับ
พ่นครั้งแรกที่เอามาก็คือพ่นใบก่อน
ครับ
เพราะว่าแล้วก็เสร็จก็พ่นลงดินเสร็จก็พ่นใบแล้วมันก็จะรัดมาเรื่อยรัดคือรัดดีแล้วก็ออกดอกแล้วมันจะออกดอกแบบ
อืม
summer ที่นี่มีเชือกทุกซี่เลยไหมคะอาจารย์มีเชือกแดงมีน้ำเงินก็คือรุ่นแรกแดงแล้วก็มีสีเหลือง
ปีหกสองเราบำรุง
ค่ะ
ในอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับตอนนั้นนะ
ก็ใช้เนี่ยชุดหนึ่งค่ะน้ำพันลิตร
ครับ น้ำพันลิตร
ค่ะ
พ่นทั้งใบทั้งดงดินเลย
อ่าพ่นพ่นใบก่อนค่ะแล้วก็มาใช้อันนี้สองขวดหนึ่งซองพันลิตรลงดิน
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ไคโตซานสองขวด
ค่ะ
ต่อเวอร์แพนหนึ่งซอง
ใช่ค่ะ
ใช้ลงดิน
ลงดินค่ะ
อ๋อตอนนั้นก็ใช้คู่หูก็คืออย่างละหนึ่งหนึ่งเพื่อพ่นใบก่อน
ใช่ค่ะ พ่นใบจากเดิมอีกอนที่ใช้ยาทั่วไป
ครับ
ได้สิบเจ็ดเข้าปีหกสาม
ครับ
ก็ได้สามสิบเจ็ดตันค่ะอาจารย์
โอ้โห บวกเพิ่มไปยี่สิบตันเลย
จาก จากจากที่ติดหนี้เข้า
ครับ
เลือกตังใช้ค่ะอาจารย์
เหลือตังใช้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วลักษณะต้นเป็นยังไงครับแตกต่างกับตอนสิบเจ็ดตันไหม
แตกต่างค่ะอาจารย์เพราะว่าอันเนี้ยจะให้ดกเท่าไหร่ต้นก็ไม่โทรมอันนี้ที่เห็นใบนี่คือยังไม่เคยพ่นยาฆ่าแมลงใบนะคะเพราะว่าไม่อยากไม่อยากให้ใบมารัดแรงเพราะว่าถ้าใบรัดแรง
ครับ
ลูกเราจะตัดไม่ได้สีมันจะคืน
อ๋อ
ค่ะก็เลยก็เลยปล่อยใบไว้ก่อนก็เดี๋ยวเวลาตัดเสร็จแล้วก็เราค่อยมาบำรุงอีกที
ครับ
ทีนี้ใบก็จะมา
ปีนี้ดูแลรักษาอย่างไรครับตอนนั้น
ก็เหมือนเดิมค่ะอาจารย์ก็ พ่นลงดิน
ครับ
ก็พอตัดลูกเสร็จก็จะพ่นลงดินสองครั้งก็คือสองสองสองขวดต่อหนึ่งซองพ่นลงดินแล้วก็พ่นใบก็พ่นปกติหนึ่งชุด
สองครั้ง ครับ หนึ่งชุด
ค่ะน้ำพันลิตรนะคะ
เหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะ
ไม่ได้เพิ่มเติมอะไร
ไม่ค่ะไม่
ความถี่
ค่ะไม่ก็ปกติค่ะเจ็ดหรือสิบวันอ่าช่วงที่รัดรัดอ่อนมา
ครับ
เราต้องการให้ใบใหญ่ใบโตก็พ่นเจ็ดวัน ค่ะ
อืม
พอพอใบเริ่มกลางแล้วเราก็พ่นสิบวันแล้วพอเราอยากจะเร่งใบแล้วก็พ่นทีทีช่วงที่เรากระตุ้นก็คือเราอยากให้รัดอ่อน
อืม
อ่าคือพ่นให้ที
อืม ครับ
เจ็ดวันเจ็ดวันพ่นแล้วใบจะออกมา อ่าพอออกมาเสร็จแล้วเราก็สิบวัน
อืม ครับ
ค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นเทคนิคอีกอันหนึ่งนะครับและที่สำคัญ ปีนี้เก็บผลผลิตไปแล้วนะครับที่สำคัญก็คือว่าออกถึงสามรุ่นด้วยกัน
ค่ะ
แล้วเก็บไปรุ่นแรกเนี่ย ไอ้เชือกฟางสีน้ำเงินน่ะกับสีแดงเก็บไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
กี่ตันครับ
น่าจะเกือบเกือบสี่สิบแล้วมั้งคะอาจารย์
เกือบสี่สิบตัน
ค่ะ
ปีนี้นะครับเฉพาะสองรุ่นแรก ยังค้างสีเหลืองอยู่อีก
ค่ะ
สีเหลืองนี่คาดว่าอีกได้อีกสักกี่ตันครับ
อืมก็เอาสัก สี่ตันห้าตันก็พอค่ะ
สี่ห้าตัน
ค่ะ
ทั้งหมดรวมกันได้สี่สิบห้าตัน เป็นอย่างต่ำเมื่อกี้เราคุยถึงคู่หูมหัศจรรย์ในการบำรุง
อ่าฮะ
ดูแลรักษาใบ
ค่ะ
ต้นแล้วก็ผลของทุเรียน ในส่วนของรากเนี่ยเห็นว่าพี่ลูกจันทร์เริ่มหันมาดูแลบำรุงรากด้วยวิธีการ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราหญิงเกษตรมันอย่างไรครับพี่ลูกจันทร์ครับช่วยอธิบายสักนิดเถอะ
ค่ะ ก็พอใช้ไปอาจารย์แล้วเราลองไปทอดหญ้า
ครับ
มันจะทอดง่ายแล้วก็ดินมันจะสุย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะก็คือแล้วก็ทำให้ทุเรียนเรารัดรัดดีแล้วก็อ่าซี่ลูกกลม
อ๋อ
ลูกกลมแล้วก็ได้ได้ภูเต็ม
พี่ลูกจันทร์ใช้มากี่เดือนกี่
ที่ ซื้อมาประมาณ สองเดือนแล้วมั้ง
สองเดือนใช่ไหมครับ
สองเดือนแล้วค่ะตั้งแต่ทุเรียนลูกเท่านี้ค่ะอาจารย์ประมาณ
ตอน อ๋อตอนทุเรียนลูกเท่านี้
ค่ะ
แล้วเราก็มาใช้กับตอนนั้นพอดี
อ่าตอนนั้นเอามารวมกับปุ๋ย แปดยี่สี่เพราะว่าแปดยี่สี่ที่ที่หว่านคู่กับแปดยี่สี่ก็คือจะคุมใบไม่ให้ใบรัดมากก็เลยใส่คู่กัน
คู่กับตอนนั้นใช้เราต้นหนึ่งกี่กิโลยังไงครับปุ๋ยหญิงเกษตร
ก็ใส่ต้นหนึ่งแบบแบบนี้ก็ประมาณโลหนึ่งค่ะ
อ๋อต้น
ต้นเล็กๆเนี่ยนะคะอาจารย์ประมาณโล
นี่ประมาณสักสี่ห้าปีนะ
ค่ะใช่ค่ะก็ประมาณโลหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะต้นต้นแบบนี้ประมาณโลหนึ่งค่ะแต่ถ้าต้นใหญ่ก็สองโล
สี่ห้าปีนี้ประมาณโลนะ ประมาณนี้หนึ่งนะโลหนึ่ง สองโล
ค่ะ
กี่ครั้งครับ
สิบสิบวันสิบวันทีสิบวันทีค่ะ
อ๋อสิบวันที ที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของหญิงเกษตรที่ว่าเมื่อกี้คือ
ค่ะ
ทำให้ลูก
กลม
กลมอ๋อ
แล้วก็รัดอ่อนลูกไม่เบี้ยว
อ๋อรัดอ่อนลูกไม่เบี้ยวด้วย
ค่ะใช่ตอนนี้ทางทางลงเขาไม่ต้องการลูกใหญ่
อ๋อ
เราก็ต้องเอาไว้ให้ดกแล้วก็ต้องให้กลม
แล้วเวลาเขามาทักเราเนี่ยเขาทักไหมเรื่องเรื่องว่าทำไมลูก เขาไปซื้อหลายสวนเนี่ยเขาทักไหม
เขาก็บอกว่าที่บ้านสวยน้ำสะอาดลูกไม่โตจนเกินไป
ลูกพอดี
ใช่ค่ะอยากจะบอกว่าชาวสวนทุกคนที่ยังไม่ตัดสินใจใช้ก็ขอให้ทดลองใช้นะคะแล้วจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แตกต่างจากจากตัวอื่นเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนก็ใช้มาสุดโต่งแล้วค่ะอาจารย์
ครับ
เต็มที่แล้วก็พอมาเจอชุดนี้ ชุดเดียวเอาอยู่แล้วก็ได้ผลผลิตดีแล้วก็ต้นดีแล้วก็ผลผลิตได้เพิ่มขึ้นพูดง่ายๆมีตังค์เยอะขึ้นค่ะตอนนี้ก็คือยิ้มได้แล้วค่ะ ก็ขอให้ ชาวสวนทุกคนนะคะให้มั่นใจให้ใช้เวอร์แพนเพราะว่าใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เลยค่ะอาจารย์
พูดเสียงดังฟังชัดยิ้มสบายใจอย่างเงี้ยแทบเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญ พี่ลูกจันทร์เนี่ยพอเราเก็บผลผลิตนี้เสร็จแล้ว เราจะบำรุงยังไงต่อวิธีการบำรุงของเรา
ก็ก็คือนะคะตัดเสร็จก็คือตัดแต่งอ่ะก่อนที่จะตัดแต่งก็คือจะลงดินเลย ลงดินก่อนค่ะอาจารย์
เอาตัวคู่หูเนี่ยนะ
อ่ะตัวตัวคู่ค่ะใช่คู่หูเนี้ยอันนี้สองขวด
ใช้ใช้นี่สองขวดใช่ไหมฮะ
อันนี้หนึ่งซอง ค่ะ
สองขวดนี่ก็คือหนึ่งซอง
อันนี้ ค่ะ
ลงดินก่อนเลย
ค่ะน้ำพันลิตรนะคะอาจารย์แล้วก็ลงดินแล้วก็ฉีดลงดินค่ะแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง
ครับ ลงดินก่อน อืม อืม
แล้วก็อัดใบ
อัดใบอีกทีหนึ่ง
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเอายิ่งเกษตรมาใส่
อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้หมายหลังจากที่เรา
ตัด
ตัดแต่งกิ่งแล้ว
ตัดตัดอ่าค่ะตั้งตัดรุ่นนี้ให้หมดก่อนนะคะอาจารย์เพราะว่าอันนี้ที่ที่มองใบมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงมาตั้งแต่
ครับ
ลูกเท่านี้ค่ะ
ลูกเท่าแก้ว
เท่าไข่
เท่าไข่
ไม่ได้ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยค่ะ
ไม่มียาฆ่าแมลง
ไม่มีค่ะฉีดแต่ลูกอย่างเดียว
อ๋อ
เพราะว่าถ้าฉีดใบแล้วมันจะรัดอ่อนฉีดแต่ลูกค่ะไม่ฉีดใบ
ไม่ฉีดแบบนี้คือเป็นเทคนิคของเรา
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ก็คือมันจะไม่มีปัญหารัดอ่อนรุนแรงเห็นใบเรางามแล้วค่ะอาจารย์เราก็ต้องปล่อยให้แมลงมันกินใบอ่อนบ้างมันจะได้ไม่ต้องอ่ะเขาเรียกอะไรนะคะอาจารย์
ไอ้สมดุลธรรมชาติมัน
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะอาจารย์
อ๋อ
เราก็จะได้ไม่ต้องไปเปลืองตังค์ซื้อยาฆ่าแมลง
ครับ
เสร็จฆ่าแมลงเสร็จใบรัดมาอ่อนอ่อนเยอะก็มีปัญหารัดอ่อน
อ่า
อ่ะเราก็ต้องไปแก้เรื่องใบอีกใช่ไหมคะก็ปล่อยให้ธรรมชาติมัน
อืม ก็ถือว่ามีทั้งเทคนิคธรรมชาติมาช่วย
ช่วย ค่ะ
เทคนิคการสังเกตและก็เทคนิคส่วนตัวด้วย
ใช่ค่ะอาจารย์
ที่สามปีที่ใช้เวอร์แพนเวอร์แพนกระสานมา
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสูตรของเราถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วเมื่อกี้ผมเห็นว่าเดินมาบางทีบอกว่ามีใบใบอย่างเนี้ยเป็นราสนิมเนี่ย ก็ไม่ต้องไปใช้ยา
ไม่ต้องค่ะอาจารย์
เพราะอะไรครับ
ก็เดี๋ยวเวลาเราตัดแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บเราอัดปุ๋ยทางดินแล้วก็พ่นใบไปมันจะรัดอ่อนมานะคะแล้วอ่าใบที่เสี้ยๆมันก็จะร่วงลงมาเองแล้วก็ อ่าดูแลใบใหม่ไปเพราะว่าใบที่ออกมาใหม่ก็คือ จะเป็นใบที่ไปออกดอกฤดูหน้า
อืม
เราก็เก็บใบนั้นไว้ค่ะ
เก็บไว้นั้นไร
ค่ะ
ก็ถือว่าทำใช้ทั้งความสมดุลใช้ทั้งการสังเกตตลอดจนผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพใช้ร่วมกันอย่างนี้
ค่ะ
ครับผมก็ถือว่าน่าจะเป็นการครบถ้วนที่พี่น้องวงการเกษตรโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียนคงจะได้เข้าใจถึงเจตนารมณ์ของผลิตภัณฑ์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซาน
ค่ะ
และก็หญิงเกษตรว่ามีเจตนาจะให้ท่านทั้งหลายนะครับเรียกว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตที่สำคัญครับปลอดภัยกับทุกชีวิตและอยากให้พี่น้องทั่วประเทศได้เข้าใจว่านี่คือหนึ่งในตัวอย่างพี่ลูกจันทร์ซึ่งอยู่ที่โป่งน้ำร้อนแห่งนี้แล้วท่านนั้นใช้มาเป็นระยะเวลาสามปีและผลผลิตของท่านเพิ่มขึ้นแล้วก็ยิ้มอย่างเต็มอิ่มทุกครั้งที่พูดถึงเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและขณะนี้ยิ้มแก้มบานเข้าไปอีกเมื่อเจอหญิงเกษตรวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ลูกจันทร์เป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์สวัสดี
ที่มาได้ให้ความรู้
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือได้ให้กำลังใจกับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ
ค่ะ
ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับจากบริษัท World Class Innovation เป็นมิสเตอร์เกษตรที่จะนำพาแล้วเข้าไปติดตามผลของการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์พร้อมทั้งหญิงเกษตรต่อไปวันนี้ถือว่าขออนุญาตพี่น้องการเกษตรไปก่อนเพื่อไปติดตามรายอื่นๆให้เขารู้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ดียังมีอยู่บนประเทศไทยแห่งนี้วันนี้ขออนุญาตไปพร้อมกับพี่ลูกจันทร์สวัสดีลาครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้ว้าว
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ปลดหนี้ค่ะ